คุณผู้ชมครับมีแน่นอนว่าในปัจจุบันเนี่ยคือต้องพูดว่าสภาพอากาศเนี่ยแปรปรวนมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟ้าฝนเรื่องของฝุ่นพิษต่างๆนานานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับร่วมกับ
อืม อืม
จี ซี ครับมอบเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษนะครับและฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จำนวน สิบสี่ เครื่องนะครับให้กับกองทัพเรือเพื่อใช้บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนครับโดยพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับกล่าวว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธินะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับจัดสร้างเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จำนวน สี่ รุ่น ผ่านการทดสอบประสิทธิภาพแล้วและได้มีการส่งมอบนะครับเครื่องบำบัดอากาศทั้งหมด สิบสี่ เครื่องให้แก่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือครับโดยมีพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผู้รับมอบขณะที่ทางด้านของดรคงกระพันธ์อินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนกล่าวว่า จี ซี นะครับร่วมมือกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในการสนับสนุนบุคลากรนักวิจัยครับนวัตกรรมและองค์ความรู้เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่งในนั้นนะครับคือเครื่องบำบัด พี เอ็ม สองจุดห้า รุ่นที่ สาม โดยใช้หลักการบำบัดด้วยตัวกรอง สาม ชั้น ซึ่งมีประสิทธิภาพนะครับในการบำบัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจุดเด่นนะครับโดยใช้นวัตกรรมพลาสติกของ จี ซี เป็นส่วนประกอบของเครื่องครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้มันมีสาม generation แล้วนะ generation หนึ่ง สอง สาม นะครับ พอถึง generation ที่สามเนี่ยก็คือมันสามารถกรองนะฮะ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ได้ดีมากๆนะฮะ เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราก็ทำเครื่องต้นแบบรวมๆกันเนี่ยมา สิบสาม เครื่องนะฮะให้ไปใช้ในหลายๆที่นะครับ รุ่นหลังๆก็สามารถใส่พวก ยู วี อะไรไว้ด้วยนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าได้มีการพัฒนาเครื่องมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในประเทศทั้งหมดนะครับ
อืม
ชอบตรงที่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในประเทศทั้งหมดนะ
ใช่ ถูกต้องแล้วนะครับทั้งนี้ครับพลเรือเอกสมประสงค์นะครับก็กล่าวว่าจะนำเครื่องบำบัดอากาศนะครับไปช่วยเหลือประชาชนที่เผชิญกับมลพิษทางอากาศครับส่วนใครที่สนใจก็สามารถไปรับแบบนะครับไปจัดสร้างเองได้โดยติดต่อนะครับที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้เลยครับก็สนใจไปติดต่อกันได้นะฮะ
เออ อืม อืมค่ะ นะ